ชลการวิสุทธิพิทักษ์กุลนะคะจากบริษัทโพธีเดคคอร์ค่ะ หลักๆของที่ร้านนะคะเราทำพวกวอลเปเปอร์สำหรับผนังโชว์นะคะซึ่ง โดยหลักการแล้วเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยเราติดวอลเปเปอร์แค่ด้านเดียวก็พอนะมันสามารถช่วยสะท้อนไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับม่านม้วนนะคะเราก็ใช้หลักการเดียวกับวอลเปเปอร์นะคะเพราะบางบ้านอาจจะไม่ได้มีผนังอะไรมากมายนะคะก็ม่านม้วนเนี่ยสามารถที่จะ ติดอยู่บนกระจกเราเป็นการสั่งพิมพ์นะตามขนาด ของหน้าต่างหรือว่าประตูกระจกของแต่ละบ้านนะทำให้บ้านนั้นเนี่ยหรือห้องนั้นๆเนี่ยดูมีเรื่องราวมากขึ้น ค่ะนอกจากนั้นนะคะม่านม้วนพิมพ์ลายเนี่ยยังเหมาะสำหรับร้านอาหารรีสอร์ทนะคะเพราะว่าลวดลายที่เราพิมพ์ลงบนม่านม้วนเนี่ยยังสามารถสร้างบรรยากาศให้กับสถานที่นั้นๆได้เป็นอย่างดีค่ะหรือแม้แต่โรงพยาบาลนะคะม่านม้วนพิมพ์ลายเนี่ยก็ยังสามารถสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีค่ะ กรณีลูกค้ามีลวดลายมาเองนะคะเราก็สามารถบริการพิมพ์เป็นม่านม้วนให้ได้นะคะหรือถ้าลูกค้ามีไอเดียนะคะว่าอยากจะได้ลวดลายอะไรเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาพูดคุยปรึกษากันก่อนนะเพื่อเราจะได้ทำความฝันของลูกค้าให้เป็นจริงค่ะ